ตอนนี้มีประเด็นที่กำลังถกกันใหญ่เลยนะครับว่ามันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่หรือไม่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อีซักจริงๆในซัมเมอร์นี้แต่ไม่ไปซื้อตัวเลือกอื่นๆทางเลือกรองเลือกที่จะรออีซักนะครับถูกต้องหรือเปล่ากับทางเลือกแนวรุกที่เรามีขณะที่ข่าวก็ยังมีบางส่วนยังบอกว่ายังได้ลุ้นโรดริโก้อยู่และเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจในสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้มารวบรวมมาฟังมาพูดคุยกันนะครับในวันที่ 21 สิงหาคมกับผมโคตรแอ็คครับ ก่อนอื่นครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนสำหรับกับดักยุงตัวเทพคอนโทร66นะครับใครบ้านมียุงนะครับอาจจะหลังบ้านอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะมีกันใช่ไหม กับดักยุงตัวเทพคอนโทร66ตัวนี้จากเกาหลีนะครับก็ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะฮะพิสูจน์แล้วบ้านผมเสียบไว้หลังบ้านดักยุงได้เป็นเบือแบบตามที่เห็นในภาพนี้เลยและยุงหายไปกว่า 90% ราคาสูงก็ตามตัวท้องตลาดกับดักยุงทั่วไปแต่คุณภาพมากกว่า 5 เท่าอันนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วก็ได้รับการวิจัยมาแล้วนะครับซึ่งใครที่สนใจนะครับโทร 024089882 Control 66 ครับหรือว่าแอดไลน์แฟนเพจ Facebook เบอร์โทรเนี่ยก็สแกน QR Code เข้าไปสอบถามไปสั่งซื้อกันได้เลยหรือเดี๋ยวผมแปะลิงก์ในตะกร้าเอาไว้ด้วยนะเผื่อใครอยากจะไปสั่งซื้อใน Shopee ก็สามารถสั่งได้ผมแปะไว้ในตะกร้าให้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดก็มี 3 สาขานะครับซึ่งตอนนี้สำหรับโปรโมชั่นนะฮะไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนเลยนะฮะ Yummy Bite นะอันนี้ก็จะกินเป็นคู่นะครับมีไก่มีพิซซ่า 8 นิ้วแล้วก็ มีสลัดนะขณะที่กินแบบเป็นหมู่ครับ Buster Bundle Set นะครับนี่เลยโอ้โหพิซซ่าแบบถาดใหญ่สุดๆไปเลยแล้วก็เครื่องเคียงอีก 3 อย่างด้วยกัน 999 บาทสนใจนะครับไปที่สาขาได้เลยนะครับตามสาขาต่างๆหรือโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อย Premium Craft Pizza ครับ เริ่มต้นอันแรกเอาน้ำจิ้มแล้วกันนะภาพซ้อมยังไม่มาคลิปซ้อมก็ยังไม่มาแต่อันเนี้ยหมายถึงว่าเว็บทางการยังไม่ได้ลงเองเนาะแต่มันมีคนที่เขาไปแคปมาอาจจะเป็นรายการทีวีเปล่า แคปมาจากรายการทีวีหรือจากที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันเป็นของเมืองนอกอ่ะแต่มันที่แน่ๆไม่ได้อยู่ในเว็บไซต์ทางการก็ที่ให้ดูไม่ใช่ให้ดูอะไรให้ดูความสูงของเลโอนี่ครับขนาดยืนอยู่ไกลๆนะเพื่อนๆเห็นไหม ยืนอยู่ไกลๆลิบๆลับๆนั่นน่ะ ยืนพอคนเราไม่ได้ยืนระนาบเดียวกันมันก็วัดยากแต่ขนาดยืนไกลอ่ะ ยังเห็นเลยว่าตัวสูงกว่านีโอนี่อ่ะนีโอนี่เนี่ยผมว่ามีสัก180กว่า185ได้แต่ว่าเพื่อนๆคิดดูว่า เลโอนี่ยืนอยู่กับนีโอนี่ในระยะที่ไม่ได้อยู่ระนาบเดียวกันถ้ามาอยู่ในระนาบเดียวกัน โอ้โหอย่างที่เราคาดกันเลยว่าไม่ต่ำกว่า195 196เซนเดี๋ยวรอดูครับผมว่าไม่เกินวัน2วันนี้เราน่าจะได้เห็นอะไรที่มันเป็นทางการที่เว็บไซต์ทางการสโมสรลง แล้วเรามารอดูกันว่าถ้ามันเห็นภาพที่แบบยืนคู่กับใครสักคนหนึ่งมันจะชัดกว่านี้นี่มันยังไม่ใช่ภาพยืนคู่ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันเริ่มต้น มาที่ตลาดซื้อขายเลยครับ ขาออกก่อนนะครับฮาวิเอเลียตครับมีความคืบหน้ากับทางไลซิกครับก็คือฟอร์เดนแพทเทนแบกยืนยันว่าฮาวิเอเลียตเนี่ยบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับแอร์เบไลซิกแล้ว ย้ำสัญญาส่วนตัวระหว่างนักเตะกับไลซิกตกลงกันได้แล้ว นะ ที่เหลือตอนนี้ก็คือเรื่องการตกลงค่าตัวกับลิเวอร์พูลนะว่าจะตกลงกันได้ที่เท่าไหร่ต้องพูดคุยกันต่อ ซึ่งตามถ้าอิงตามที่สื่ออังกฤษบอกเนาะสื่ออังกฤษก็บอกว่าลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้สัก40ล้านปอนด์บวกๆนี่คือตัวแทนครับ ทางด้านไลซิกเนี่ยมองเลยว่าเอเลียตเหมาะที่จะซื้อมาเป็นตัวแทนชาบีซิมอนที่กำลังจะย้ายไปเชลซีเร็วๆนี้ ก็เนี่ยมาวางเป็นตัวแทนเลยนะก็รอดูว่าการพูดคุย ค่าตัวกับลิเวอร์พูลจะออกมาเป็นอย่างไร ในขณะที่ขาออกอีกคนนึงครับคอสตาซิมิการ์ดครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานนะครับจากฟุตแมกกาโต้นะครับสื่อในประเทศฝรั่งเศสนะก็เป็นสื่อ gossip tier 2แต่ว่าซันติอารูน่าก็เอาเรื่องนี้มาเล่นด้วยดังนั้นก็ประมาณสัก tier 2 tier 3แล้วกันเขาบอกว่า ตอนนี้มีมาร์กเซยครับมาร์กเซยในฝรั่งเศสในลีกเอิงฝรั่งเศสที่สนใจคอสตาซิมิการ์ดด้วยก็ เป็นหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจเข้ามา ส่วนเรื่องราวขาเข้านะก็ยังคงเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีอัปเดตเท่าไหร่ เริ่มต้นที่มาร์คเกอี ไม่ได้มีอะไรอัปเดตจากเมื่อวานเท่าไหร่เลยครับ แต่ว่า มีบทสัมภาษณ์แล้วกันจากโอลิเวอร์กาสเนอร์คือเดี๋ยวพาเลซเนี่ยจะมีเกมวันพุธวันพฤหัสเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเกมเขาเรียกว่าอะไรนะคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟอะ รอบเพย์ออฟก่อนจะเข้ารอบแบ่งกลุ่มรอบ league phase อะมันจะมีเพย์ออฟก่อน ซึ่งเนี่ย พาเลซก็เล่นรอบเพย์ออฟไง สำหรับ คอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะ ทีเนี้ยโอลิเวอร์การ์เนอร์ก็พูดว่าเนี่ยแน่นอนว่าทั้งเอเซ่ก็ตามหรือว่าจะมาร์เกอีก็ตามทั้งคู่ต่าง มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมนะพวกคุณก็คงจะแปลกมากว่าทำไมเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเกมที่เล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกวันพุธวันพฤหัสเนี้ย ผมยังส่งเขาทั้งคู่เล่น ก็เพราะว่าเขาทั้งคู่ พวกเขาทั้งคู่แม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงนะ แต่ยังคง committed to the team อ่ะก็คือยังคงแบบมีความมุ่งมั่นกับสโมสร อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะ ก็เดี๋ยวรอดู ถ้าคืนนี้ คืนนี้ ถ้าเกิดว่า มาร์คเกอียังได้เล่นอยู่ ก็คงเป็นไปตามที่เขาบอก แต่ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ถ้าเกิดไม่มีชื่อเลยอะไรแบบนี้เดี๋ยวเรามารอติดตามกัน ขณะที่สถานการณ์ของอีซักก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่ นะสรุปจากที่คีธดาวนี่บอกคีธดาวนี่สายข่าวนิวคาสเซิลก็บอกว่า step หลังจากนี้นะก็คือ ลิเวอร์พูลอาจจะมียับยับก่อนปิดตลาดมาอีกหนึ่งก้อนก็ได้ อาจจะยื่นก้อน2เข้ามาก็ได้ แต่ที่แน่ๆนิวคาสเซิลน่ะ จะยังไม่อยากคุยด้วย ไม่คุยด้วยแน่ๆถ้ายังไม่ได้กองหน้า ถ้ายังไม่ได้วีซ่า หรือยังไม่ได้ กองหน้าเพชรเป็นงานเพิ่มอีกคนนึงอ่ะคือมันต้องได้อย่างต่ำ2เพราะพวกเขาไม่เหลือกองหน้าแล้วนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น สมมุติถ้าเกิดปาฏิหาริย์มีการซื้อตัว ได้ก่อนปิดตลาด2คน ลิเวอร์พูลก็ต้องยื่นค่าตัวที่มากกว่า110 ล้านด้วย คาดกันว่าลิเวอร์พูลอาจจะยื่นอย่างต่ำต้อง130 ล้านปอนด์ขึ้นไปถึงจะมีโอกาสเขาว่ากันอย่างนั้นนะ แต่ลิเวอร์พูลประเมินนักเตะไว้ว่า120 ล้านบวกๆแต่ไอ้ที่นิวคาสเซิลบอกว่าประเมินนักเตะ150 ล้านเนี่ยราคานี้ลิเวอร์พูลไม่จ่ายแน่ดังนั้นตัวเลขมันก็คงอยู่ที่ range ประมาณ120ถึง130 ล้านที่ลิเวอร์พูลอาจจะยื่นเข้าไป แค่ รอเวลาหรือรออะไรบางอย่างอีกนิดนึงยังเลือกที่จะเดิมพันและรออเล็กซานเดอร์อีซักอยู่ นะครับตลาดจะปิดวันที่1กันยายนนี้นะครับ แต่จนแล้วจนรอดครับจนถึงวันนี้ฮะก็ต้องบอกเพื่อนๆว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้วิซ่าเลยนะครับสำหรับทางด้านนิวคาสเซิลยังไม่ได้กองหน้าเลยนะ ก็ยังตกลงค่าตัวกันไม่ได้มียื่นไป40บวกกับอีก5ล้านเป็นเงิน add-on อารมณ์ประมาณนั้น แต่ทางเบรนท์ฟอร์ดก็บอกว่าต้องการ50เท่านั้นไม่ลดราคา เนี่ยก็ยังคงต้องคุยกันต่อ แล้วก็ยังไม่จบลงแบบง่ายๆสำหรับวิซ่ากับนิวคาสเซิลแต่เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตวันต่อวันต้องรีบให้วิซ่าจบเร็วๆคือถ้าสมมติวิซ่าจบก่อนคนนึงผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลอาจจะลองแยบๆเข้าไป ว่าจะยอมขายหรือเปล่าจะยอมคุยด้วยไหมอะไรแบบเนี้ย ส่วนสีสันก่อนจะเจอนิวคาสเซิลในวันจันทร์นี้ ลิเวอร์พูลจะเตะวันจันทร์นะครับเจอกับนิวคาสเซิล คือมี account หนึ่งเล่าให้ฟังแบบนี้ชื่อว่า War Flag เขาก็พูดแบบเหมือนตำหนิ ในสิ่งที่อีซักทำทั้งออกการออกมาแถลง โต้สโมสรนู่นนี่นั่นนะเขาก็เหมือนว่าอีซักกันแหละแล้วก็บอกอีซักไม่ควรทำให้สถานการณ์เกิดอะไรอย่างนี้ โจลิงตันมากดไลค์ครับ ไม่รู้ว่าปัจจุบันเอาไลค์ออกหรือยังแต่ว่า ก่อนหน้านี้มันมีคนแคปทันหลายคนเลยว่ากดไลค์โพสต์นี้ แล้วก็เป็นที่เดาแฟนบอลลิเวอร์พูลก็แซวเลยว่าแบบโอ้โห สงสัยโจลิงตันนี่ปกติก็เป็นนักเตะที่ชอบเล่นแรงเล่นนอกเกมอยู่แล้วหรือว่าแบบเล่นรุนแรงอ่ะแบบเข้าหนักอ่ะ เจอลิเวอร์พูลวันจันทร์นี้ กลัวเหลือเกินจะซัดนักเตะลิเวอร์พูลเจ็บไหมเนี่ยแบบแค้นไงนักเตะแบบลิเวอร์พูลมายุ่งกับอีซักจนทำให้อีซักหัวปั่นอะไรแบบนี้หรือเปล่านะก็มีคนเขาไปตัดต่อรูปเพิ่มเติมจริงๆรูปนี้ไม่ได้มีไม้กระบองไม่ได้มีเสื้อเกราะไม่ได้มีหมวกกันน็อกนะฮะ รูปนี้เอาความจริงต้นฉบับอะ ต้นฉบับเป็นแค่ธรรมดานะครับเป็นแค่แบบกักโปนั่งธรรมดาเลยต้นฉบับที่ลิเวอร์พูลทำเอาไว้นะแต่อันนี้เป็นภาพตัดต่อว่าต้องใส่อย่างนี้ถึงจะรอดที่วันจันทร์นะฮะบางคนก็บอกว่าแค่นั้นไม่พอ ต้องแบบนี้ <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้โลกของ AI โลกของการตัดต่อเลยแบบทำให้เราขำได้เยอะจริงๆนะฮะ ทีนี้ เรากำลังจะไปพูดกันถึงเรื่องราวนี้แหละครับว่า ถ้าไม่ได้อีซัก ถ้าได้มันก็คือจบเลยมันยอดเยี่ยมเลยเรามีทั้งอีซักทั้งเอกิติเก้โอเคพอใช้งานละ แต่ถ้าไม่ได้ และสมมุติลิเวอร์พูลเลือกเดินเกมว่า อ่ะไม่ได้ก็รอแล้วกัน รอตัวที่ใช่จะไม่ไปซื้อตัวที่ด่าๆมั่วๆมันจะน่าสนใจไหมเดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้กันแต่ว่าผมขอเอาเรื่องนี้ก่อนมาดูมันจะไล่เรียงไปแล้วผมว่ามันจะคล้องกันดีเอาโมซาร่าในงานแถลง ในงานที่รับรางวัล PFA เมื่อวานเนี่ยนะนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของ PFA เนี่ย ซาร่าพูดบนเวทีพิธีกรผู้หญิงเนี่ยถามซาร่าบนเวทีนะครับคำถามหนึ่งน่าสนใจว่า คุณเกือบที่จะแบบ อนาคตคุณไม่แน่นอนนะเมื่อซีซั่นที่แล้วอ่ะเกือบจะไม่ได้สัญญาแต่สุดท้ายคุณก็ได้สัญญาแถมสโมสรเนี่ยยังแบบโอ้โหเสริมทัพได้อย่างน่าตื่นเต้นในซัมเมอร์นี้อีกคุณคิดว่าลิเวอร์พูลตอนเนี้ย ดีกว่าลิเวอร์พูลทีมที่ได้แชมป์ปีที่แล้วไหมเสริมทัพมาเพิ่มขนาดนี้ซาร่าตอบว่า no และซาร่าก็ขำ
No. Well, it's tricky.
เอาฟังใหม่
Better than last year's title-winning side?
No. Well, it's tricky.
แต่ว่าซาร่าขำแล้วคนในงานก็ขำกันเต็มเลยแล้วเพื่อนๆสังเกตคนในงานมีใครอ่ะกล้องที่จับไปเนี่ยคือกลุ่มนักเตะอาร์เซนอลที่นั่งอยู่นะแล้วก็ข้างหลังมีนี่ข้างหลังมีนี่ ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด แล้วก็ริชาร์ดฮิวอยู่ในงานด้วยนะครับเมื่อวานนี้แล้วก็ ดูให้ดี ข้างๆริชาร์ดฮิวมันมีคนมาคุยด้วยคือ เอเย่นของซาร่าอัมบรัสอิซ่านี่คือเขาสนิทกันเลยนะเนี่ยถ้างั้นเอเย่นซาร่ากับพวกไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะครับคุยสัญญากันมาหลายฉบับแล้วเนาะก็ต้องสนิทกันเลย นะอันนี้ดีแคนไลท์นะครับซาลิบามิเกลเตต้านะแล้วก็ เจ้ากาเบรียลมากาเยสก็นั่งอยู่ในเฟรมนี้ที่เขาถ่ายตัดมาให้เห็นแป๊บนึงยิ้มนะพวกนี้ขำยิ้มนิดนึง
Tricky because
แต่ว่าซาร่าอธิบายแบบนี้ ซาร่าอธิบายว่าคือจริงๆมันซับซ้อนจะให้ผมพูดแค่ว่า yes or no อ่ะพูดแค่นี้มันก็สั้นไปมันต้องอธิบายเพิ่มคือที่ผมบอกว่าจะยังไม่ดีกว่าณตอนนี้ยังไม่ดีกว่าซีซั่นก่อนเพราะว่าแน่นอนเราเซ็นนักเตะพรสวรรค์เซ็นนักเตะดีๆเข้ามาหลายคนแต่เราก็เสียนักเตะดีๆไปหลายคนเหมือนกันนะ แต่เราก็ต้องให้เวลาแล้วก็ให้ประสบการณ์กับพวกนักเตะที่มาใหม่ด้วย นักเตะที่มาใหม่ยังไม่ได้เล่นกับทีมมาก่อนเลยไม่เคยเล่นกับลิเวอร์พูลมาก่อนและการเล่นกับลิเวอร์พูลไม่ง่าย มันมีเรื่องสื่อมีเรื่องอะไรต่างๆนานาด้วย ซึ่งผมแล้วก็เวอร์จิลก็คือเวอร์จิลฟันไดแล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆที่อยู่ในทีมเนี่ยที่เป็นคนเก่าคนแก่เนี่ย ก็จะต้องพยายามช่วยเติมเต็มประสบการณ์ให้กับแข้งที่ย้ายมาใหม่ด้วยว่าอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต้องอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยวัฒนธรรมเป็นยังไงประสบการณ์เป็นยังไงตรงนี้ก็ต้องคอยเติมเต็มกันก็คือพัฒนาไปด้วยในระหว่างซีซั่นสิ่งที่ซาร่าพูดอ่ะก็ชี้ให้เห็นเลยอย่างหนึ่งว่าซาร่าก็ยังไม่ได้มองว่าณเริ่มต้นตอนนี้ดีกว่าซีซั่นที่แล้ว ด้วยความที่คนมาใหม่เยอะมันยังต้องปรับตัวด้วยซาร่าก็มองแบบนั้นแต่ว่ายังแบบคนเก่าๆนี่แหละจะสามารถมอบประสบการณ์และทำให้คนใหม่ๆดีขึ้นได้ แต่อย่างที่บอกคู่แข่งเขาไม่ได้หยุดนิ่ง ผมเล่าให้สั้นที่สุดเลยอาร์เซนอลเนี่ย ตอนแรกอ่ะ มีแนวโน้มว่าจะไม่ซื้อใครเพิ่มแล้วจะปิดตลาดแล้วสักพักฮาแวร์ตเจ็บเข่าซึ่งยังไม่รู้ว่าหนักเบาแค่ไหนแต่การที่อาร์เซนอลอยู่ดีๆเดินเกมไปปาดสเปอร์ตอนแรกจะไปสเปอร์แล้วนะครับตกลงค่าตัวกับสเปอร์ได้แล้วด้วยสำหรับทางพาเลซอ่ะในเคสของเอเซ่อ่ะเหมือนเอเซ่ก็กำลังทำใจแล้วล่ะว่าจะไปสเปอร์แต่จริงๆเอเซ่เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลนะอยู่ดีอาร์เซนอลมาโค้งแบบเมื่อคืนนี้เลย ปาดหน้า นะ agreement เลยแบบตกลงกับพาเลซได้แล้วด้วยแล้วก็ตกลงกับนักเตะด้วยนักเตะเลือกอาร์เซนอลแน่นอนเพราะนักเตะเป็นแฟนบอลอาร์เซนอล คือพอไคฮาแวร์ตเจ็บปุ๊บเขาก็ไม่ปล่อยให้ช่องว่างเกิดเลยเขาก็ซื้อคนมาแทนเลยอาร์เซนอลเขาก็จริงจังอ่ะดังนั้นเราประมาทอาร์เซนอลไม่ได้นะครับทีนี้ก่อนจะไปข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนเลยนะครับนี่แว่น Ophtus นั่นเองนะครับรุ่น อะไร รุ่น HOVER 2.0 ดำเข้มเท่แข็งแรงบิดได้รอบทิศทางตามที่เห็นในภาพวิดีโอนี้เลยนะฮะ นะแล้วก็กรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้เป็นอย่างดีใส่เป็นแฟชั่นก็เท่อีกนะฮะแบบใส่ได้ทั้งวันนะฮะใครที่สนใจไปที่เพจของ Ophtus เลยนะครับ ไปที่เพจของ Ophtus ไปสั่งซื้อแล้วบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คใครที่บอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คนะครับ ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษ100 บาทด้วยอย่าลืมนะครับไปที่เพจของ Ophtus สั่งซื้อแว่นตา Ophtus ได้เลยนะครับ มากันที่ ต่อเรื่องอีซักเนี่ยเรามาลงลึกกันเพิ่มอีกยังมีเรื่องที่น่าสนใจข้อมูลที่น่าสนใจผมนำมาฝากทีเนี้ยมีคนมาพิมพ์คอมเมนต์ เยอะเหมือนกันว่า เขาไปเห็นที่เจมส์เพียสรายงานมาว่าเจมส์เพียสบอกว่าลิเวอร์พูลน่าแบบลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อใครแล้วถ้าเกิดวืดอีซักถ้าเกิดวืดอีซักก็คือไม่ซื้อตัวแทนหรือว่าไม่ใช้คำนี้ ไม่ซื้อตัวเป้าหมายรอง ผมก็ลองไปดูมา ที่เจมส์เพียสเขียนใน Athletic UK คือเขาไม่ได้พูดอันนี้เอาที่เจมส์เพียส พิมพ์นะ เจมส์เพียสไม่ได้พิมพ์หรือว่าไม่ได้เขียนว่า ไม่ซื้อแน่แต่เจมส์เพียสเขาใช้คำนี้ครับ ลิเวอร์พูลมองอีซักเนี่ยเป็น perfect addition เป็นการเสริมที่สมบูรณ์แบบถ้าได้อีซักจะเป็นการเสริมทีมแบบสมบูรณ์แบบเลยเป็น perfect เลย แต่ there no sign คือยังไม่มีสัญญาณใดๆว่าพวกเขาจะ moving on to a plan B คือยังไม่มีสัญญาณใดๆว่าพวกเขาจะ หันไปหา plan B หรือว่ามีแผนสำรองหรือว่า ไปหาตัวเลือกรองกันแหละเอาว่ากันง่ายๆคำว่า there no sign คือยังไม่มีสัญญาณนั่นแปลว่าเจมส์เพียสก็คือ ยังไม่ได้รับข้อมูลตรงนั้นยังไม่ได้รับการแบบข้อมูลที่อัปเดตมาว่าเฮ้ยจะถ้าไม่ได้อีซักจะไปเอาคนนั้นคนนี้ไหมคือเจมส์เพียสก็ยังไม่รู้แหละแต่เขาก็แค่บอกว่ายังไม่เห็นสัญญาณตรงนั้น แต่ไม่ได้แปลว่าเจมส์เพียสฟันเลยว่า ไม่ได้แปลว่าเจมส์เพียสฟันเลยว่าไม่ซื้อตัวเลือกรองแน่ๆแต่ มันมี account หนึ่งอ่ะซึ่งอันนี้ไม่ใช่นักข่าวแต่ว่าก็เป็นเหมือนนักจัดรายการ เอ็ดดี้กิฟต์นะครับก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลแหละนักจัดรายการพอดแคสต์นักเขียนนะแล้วก็เขียนให้กับหลายเว็บไซต์จัดรายการให้กับหลายเว็บไซต์ทั้ง Anfield Index นะ EPL Index อะไรพวกนี้นะฮะ เอ็ดดี้กิฟต์เนี่ยเขาแสดงความเห็นเชิงวิเคราะห์เอาไว้น่าสนใจ เอ็ดดี้กิฟต์บอกว่า ถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้อีซักเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่ซื้อตัวแทนจะไม่ซื้อ plan B จะไม่ซื้อตัวเลือกรอง แต่เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลถามว่าทำไม เพราะว่า อีซักเป็นเป้าหมายในฝันของลิเวอร์พูล นะคุณเอ็ดดี้กิฟเนี่ยบอกเลยเป็นเป้าหมายในฝันของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลจะไม่ไปเอาโรดี้เขาบอกแบบนี้เลยนะจะไม่ไปเอาโฟฟาน่าที่เป็นข่าวจะไม่ไปซื้อปีกมาแก้ขัด ลิเวอร์พูลไม่มีมองว่าไม่มีเป้ารองที่เหมาะสม มันไม่ใช่ของเรื่องเงินแต่มันเป็นเรื่องของที่ว่าพวกเขาเชื่อมั่นในเป้าหมายเดียวว่าอันนี้คือคนที่ใช่ คนที่ยังไงต้องเอาให้ได้เป็นคนเดียว พวกเขาไม่อยากที่จะซื้อคนอื่นมาแทนและเป็นการซื้อที่ผิดพลาดนี่คือนโยบายของสโมสรที่ทำมาตั้งแต่ตอนซื้อฟันไดแล้วจำได้ไหมเราพลาดฟันไดในซัมเมอร์ 2017 แล้วเราก็ไปซื้อฟันไดในมกราคม 2018 คือรอเลือกที่จะยอมรอ 6 เดือนแล้วค่อยไปซื้อ นะครับถ้าไม่ได้ พวกเขาก็จะใช้ตัวเลือกที่มี เขาเขียนเลยนะ ลิเวอร์พูลก็อาจจะแบบแก้ด้วยการไปหาตัวเลือกที่มีเช่น อันนี้ถ้าพูดถึงกองหน้านอกจากเคียซ่าแล้วก็คือฟอร์เรนเวียส ถ้าเกิดสมมติเกิดเหตุการณ์เช่นเอกิติเก้เจ็บไม่พร้อมใช้งานอยู่ดีๆเคียซ่าเจ็บไปด้วยเวียสจะมารับบทบาทเป็นกองหน้าแทนแล้วโซโบก็จะขึ้นมาเป็นเบอร์10อะไรแบบนี้ก็คือเหมือนกับมองเวียสเป็นกองหน้า false nine ในกรณีจำเป็น แล้วก็เลือกที่จะรออีซักเอาไม่เลือกที่จะไปซื้อดะมั่ว ส่วนปีกก็มี ซาร่าเคียซ่าก็เล่นได้รวมไปถึงลิโอนกูมาฮาแล้วก็กักโปก็คือเหมือนว่าเขาเชื่อว่าปีกก็มี4คนซึ่งแน่นอนว่าถามว่าการเดินเกมแบบนี้เสี่ยงไหม เสี่ยงมีความเสี่ยงแต่สโมสรเลือกที่จะเสี่ยง ถามว่าคุณภาพดูลดลงจากปีก่อนไหมแน่นอนคุณเสียดีอาร์ตแต่คุณกำลังจะใช้เจ้าหนูลิโอเอ็นกูมาฮาแทนดีอาร์ตซึ่งด้วยประสบการณ์ก็เป็นรองอยู่แล้ว คุณเสียนูนเยสเสียโชต้า แต่คุณมีเอกิติเก้คนเดียวและสมมติถ้าคุณไม่ซื้ออีซัก คุณก็แหว่งไปหนึ่ง มัน drop ลงอยู่แล้วล่ะถ้าเราดูจากด้วยจำนวนด้วยปริมาณด้วยคุณภาพก็ตามเราดูจากภายนอกแบบเนี้ย แต่แน่นอนนั่นคือสิ่งที่สโมสรเขาเชื่อนะคุณกิฟต์เนี่ยเขาบอกว่าเชื่อว่าสโมสรจะเลือกเดินเกมตามนี้และรออีซักอาจจะเป็นมกราคมหรือซัมเมอร์หน้า เลือกที่จะรอ นะครับซึ่งก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เขาเห็นด้วยนะเห็นพ้องต้องกันก็คือจะมีโมบี้วิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่าเขาไม่อยากให้ลิเวอร์พูลไป panic buy ถ้ามันไม่มีตัวเลือกเหมือนตอนนั้นอะ พอเราไม่มีตัวเลือกเราไปซื้ออาตูมามีให้เลือกระหว่างอาตูกับปานิชก็ไปเลือกอาตูมาอาตูมาก็เล่นไม่ได้เจ็บอีก แบบมันเป็นของเหลือบางทีไปเลือกไอ้พวกตัวแบบท้ายๆตลาดดังนั้นถ้าไม่ได้อีซักเขาเลือกที่จะให้ลิเวอร์พูลรออีซักแล้วไปเอาอีซักให้ได้สักวันหนึ่งเลือกแบบนั้นดีกว่ารอ ความเห็นตรงนี้เพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาว่ายังไงกันดีแต่ที่แน่ๆข่าวกับโรดิโก้มันก็ยังมีวนเวียนอยู่บ้างยังไม่ถึงขั้นว่าปิดประตูไปแบบ 100% แม้ว่าโอกาสเกิดขึ้นจะไม่ง่ายก็ตามเริ่มต้นที่ชาบีอลอนโซบอกว่า เนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยเจอโอซาซูน่าเพิ่งจบไปเมื่อวันจันทร์วันอังคารเนี่ย มีชื่อบนมานั่งนะแต่ไม่ส่งลงอีกแล้วอลอนโซบอกว่าโรดิโก้ไม่มีอะไรหรอกผมยัง I count on Rodrigo of course แน่นอนผมยังคงนับโรดิโก้ยังคงมองโรดิโก้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเอาว่ากันง่ายๆนะแต่มันเป็นแค่เกมเดียวที่ผมยังไม่ส่งเขาลงเล่นผมแค่ให้เขานั่งแต่ยังไม่ส่งลงเล่นเฉยๆเป็นแค่เกมเดียวก็คืออลอนโซเลือกที่จะตอบแบบนี้แต่ก็มีแฟนมาดริดบางคนบอกว่าแต่เขารู้สึกแปลกๆยังไงระดับโรดิโก้มันต้องได้เล่นจะน้อยจะมากจะ 10-20 นาทีไม่เปลี่ยนแต่เอาเปลี่ยนคนอื่นลงไปก่อนเปลี่ยนมัสซันตูโอโนลงไปก่อนเงี้ย ก็มันประหลาดเขาก็มองว่าสุดท้ายมันเป็นเพราะสโมสรบีบอยู่หรือเปล่า เบื้องบนบีบอยู่หรือเปล่าว่าอย่าเพิ่งไปส่งลง ให้โรดิโก้มันย้ายอันนี้ก็จะเป็นทฤษฎีหนึ่งแต่ว่าทางมาก้ารายงานเลยครับว่าเดี๋ยวเกมสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์นี้เป็นเกมลาลิก้านัดที่2นัดแรกผ่านไปแล้วนัดที่2เกมกับโอเบียโดถ้ามาดริดเจอกับโอเบียโดแล้วโรดิโก้ยังนั่งสำรองแล้วก็ยังไม่ถูกส่งลงแม้กระทั่ง ท้ายเกมก็ไม่ส่งลงอีกอันนี้เราจะเห็นอนาคตของโรดิโก้ ชัดมากขึ้นอาจจะมีโอกาสย้ายก่อนปิดตลาดก็ได้ ผมไปเช็คโรดิโก้ใน Twitter ใน IG ของเขาในโซเชียลเขาก็ยังลงดูมีความสุขนะดูสิ11ชั่วโมงที่แล้ว ก็ยังคงลงว่าภาพซ้อมกับมาดริดอย่างขมักเขม้นแล้วก็ มีลงรูปลงภาพกับลูกสาวอีกอะไรแบบนี้ยังดู happy ยังดูแบบ อย่างที่ผมบอกว่าตัวโรดิโก้มันรักมาดริดมากมันไม่ได้อยากย้ายขนาดนั้นน่ะ ยังไม่ได้แจ้งสโมสรด้วยว่าอยากย้ายแต่ถ้าแบบถูกจับนั่งดอง2นัดเนี่ยผมว่าโรดิโก้มันต้องคิดแล้วนะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะสัปดาห์หน้าน่าจะเห็นภาพชัดมากขึ้นหลังเกมกับโอเบียโดแต่ มันมีการเคลื่อนไหวในเบื้องหลังหรือเปล่าโดยที่เราอาจจะเห็นเขายิ้มๆแบบนี้แต่เอเย่นดูแล ทำหน้าที่แทนอยู่โดยที่เบื้องหลังหรือไม่โดย ขออนุญาตเอาข้อมูลจากอินดี้คารานิวนะครับซัมเมอร์นี้ได้รับการชื่นชมจากแฟนบอลในโลกออนไลน์มากมายว่าแม่นขึ้นดีขึ้นมีมูลมากขึ้นดังนั้นเอาที่อินดี้คารานิวมาฝาก อินดี้คารานิวบอกว่าโรดิโก้เอเจนต์ของโรดิโก้เดินทางมาที่ลอนดอนมาถึงเมื่อเย็นเมื่อวานมาเพื่อพูดคุยกับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลมาเพื่อดูว่า option ที่พวกคุณจะเสนอให้ถ้าเกิดว่าโรดิโก้จะย้ายไปสมมุตินะเอเย่นต์ก็คือเหมือนไปสอบถามให้ก่อน จะเป็นยังไงบ้างเงื่อนไขที่พวกคุณต้องการและก็ที่สำคัญนี่คือการเรียกร้องหรือว่า request การร้องขอจากเอเย่นต์ก็คือเอเย่นต์ ขอลิเวอร์พูลขออาร์เซนอลมาคุยหน่อย ไม่ใช่สโมสรเป็นฝ่ายเรียกให้มาคุยแต่เป็นตัวเอเย่นต์มาเสนอเองมาคุยเอง ดังนั้นมันอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่สมมุติถ้ามันจริงสมมุติถ้ามันจริงมันคือการเดินเกมข้างหลังนะข้างหน้าอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสดี โอเคอาจจะยังไม่ได้บอกว่าอยากย้ายแต่ข้างหลังอ่ะมันก็คือต้องเดินเกมก่อนให้รู้ก่อนว่ามีทีมไหนสนใจเขาอยู่บ้าง ใช่ไหมล่ะส่วนโฟฟาน่าก็มีสื่ออย่างเลกิฟก็บอกว่าทางลียงยังเปิดโอกาสในการขาย40ล้านยูโรหรือว่าประมาณ35ล้านปอนด์นะเพราะว่ายังต้องการเงินอยู่แม้ว่าตอนนี้จะเคลียร์เรื่องการรอดตกชั้นได้แล้วแต่ยังต้องการเงินเพื่อมาทำให้การเงินดีขึ้น ส่วนสีสันนะครับแม็กคลิสเตอร์เล่นมุกครับ เล่นมุกบวกกับโฆษณามือถือ Google Pixel 10 นะ โดยถือมือถือมาแล้ว
But I want to tell you
พูดว่า ผมอยากจะบอกความจริงนะ ผมได้ยินข่าวลือมานะว่าฟลอเรนเวียตเนี่ย
Flo wanted the number
อยากจะได้ number 10 เหมือนกับการเล่นเล่นล้อเมื่อตอนซัมเมอร์ที่มันมีข่าวว่าฟลอเรนเวียตอยากได้เบอร์
10.
10อ่ะเขาก็เล่นล้อแต่เป็นการโฆษณามือถือนะ
All the truth.
นี่เดี๋ยวผมจะบอกความจริงทั้งหมดฟลอเรนเวียต for
This is number
นี่คือ number 10
10 you wanted, right?
ที่นี่คือ number 10 ที่เองต้องการใช่ไหม Google Pixel 10 แล้ว
Pixel 10.
ก็ฟลอเรนเวียตก็เซลฟี่ตัวเองแล้วบอกว่าขอบคุณแมกกา
Thank you. Maka. Nice one.
โอ้โห สุดยอดเลยแมกกา nice one นี่มันดีสุดๆไปเลย แล้วก็เซลฟี่ด้วยกันรูปหนึ่งแชะแม็กเล่นมุกแบบล้อล้อไอ้พวกข่าวลือที่บอกว่าจะไปแย่งเบอร์แมกกานะ ใครมันเข้าใจคิดว่า อันนี้ผมชอบมากเลยนะ ส่วนในงานประกาศรางวัล PFA เมื่อวาน พิธีกรถามแมกกาอยู่สั้นๆ นิดนึงว่า ถ้าในอาชีพนักบอลเนี่ยมีอีกสักตำแหน่งไหมที่อยากเล่นก่อนเลิกอะไรเงี้ย someday สักวันหนึ่งเขาบอกว่าอยากเล่นผู้รักษาประตูนะ แต่ผมสูง 175 เองเล่นไม่ไหว ส่วนแอนดี้โดโนแกนที่เคยมาอยู่กับเราสั้นๆ เป็นผู้รักษาประตูมือ 3 มือ 4 สั้นๆ ล่าสุดกลับมาลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งและรอบนี้กลับมารับงานเป็นโค้ชผู้รักษาประตูทีมฟุตบอลหญิงครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับสู่สโมสรอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแอนดี้โดโนแกนน่าจะจำกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนวันนี้กดไลค์กดแชร์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า